สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รักคุณสมุนไพร Channel นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ เรามาติดตามรับชมประโยชน์จากมะละกอ และสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรโบราณจากมะละกอดังนี้นะครับ ประโยชน์จากผลมะละกอ 1. มะละกอมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่หลายชนิด ซึ่งช่วยทำให้สุขภาพของเราแข็งแรง 2. ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสอยู่เสมอ 3. ช่วยในการชะลอวัย ลดเลือน และป้องกันการเกิดริ้วรอยต่างๆ 4. ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงยิ่งขึ้น 5. สามารถนำมาใช้เป็นทรีทเมนต์ทำหน้าให้ใสได้ดีอีกด้วย โดยการนำมะละกอสุกผสมกับน้ำผึ้งและนมสด แล้วนำมาปั่นให้เข้ากัน หลังจากนั้นนำมาทาผิวหน้าทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที แล้วจึงค่อยล้างออก จะทำให้ใบหน้าของเราสดใสยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรแผนโบราณจากผลมะละกอดิบและผลมะละกอสุกมีดังนี้นะครับสำหรับการใช้ประโยชน์จากผลมะละกอ ด้านการบำรุงร่างกายและการรักษาโรค ใช้ประโยชน์จากราก ผลและยางจากผลดิบของมะละกอดังรายละเอียดดังนี้นะครับ ผลมะละกอทั้งผลดิบและผลสุกเราสามารถที่จะนำมาต้มกิน สามารถช่วยขับน้ำดี ช่วยย่อยไขมัน ขับน้ำเหลือง บำรุงน้ำนม ช่วยขับพยาธิ รักษาโรคริดสีดวงทวาร ในส่วนของผลมะละกอช่วยบำรุงกระดูกและฟัน เพราะว่ามีวิตามินซี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน มีวิตามินเอช่วยบำรุงสายตาและระบบประสาทได้ดีด้วยนะครับ ผลสุกของมะละกอสามารถใช้เป็นยาระบายในอาการท้องผูกได้ดีด้วยนะครับ ยางมะละกอจากผลมะละกอดิบสามารถใช้เป็นยาช่วยย่อยและฆ่าพยาธิได้ดีด้วยนะครับคุณผู้ชม รากมะละกอใช้ขับปัสสาวะได้ดีอีกเช่นกันนะครับคุณผู้ชม นี่คือประโยชน์และสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรจากผลมะละกอดิบและผลมะละกอสุกนะครับ เชื่อแน่ว่าการนำเสนอคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดี อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพรใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ